สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้เขยอีสานสิพามากิน พุทรานมสด หรือว่า บางพื้นที่ บางคนเพิ่นก็เอิ้นพุทราช็อคโกแลตนะครับผม นี่ครับ เป็นหน่วยจั่งซี้ครับ นี่ ไปซื้อมาจากตลาด แม่ค้าเพิ่นว่า ถ้าหน่วยจั่งซี้ เริ่มสิสุกจั่งซี้ หรือว่าสุกเป็นสีน้ำตาลจั่งซี้ครับ มันสิแซ่บ เพิ่นว่ามันสิหวาน สิหวานกว่าหน่วยสีเขียวๆ จั่งซี้ครับ เนี่ย มันสิหวานกว่าเพิ่นว่า ผมก็บ่ทันได้เคยกินนะครับ ก็เลยซื้อลองมากินเบิ่ง มาครับ มาลองกินนำเขยอีสานเลยครับผม หน่วยแรกครับ กรอบ หวาน แต่ก็บ่หวานปานใดนะครับ แต่ก็หวานนะครับ หวานผลไม้ธรรมดา แต่บ่ได้หวานฉ่ำปานนั้นนะครับ เม็ดมันน้อยดีจ้ะ ตัวละครับ เนื้อฟูดีครับ ครับ พุ้นน่ะ ผมต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับ ผมสิเอาในเอาเม็ดอันพุทราที่ผมกินออกแล้วให้เบิ่งว่ามันเม็ดน้อยส่ำใด แล้วก็เนื้อ มันมีแต่เนื้อ เนื้อมันหลายครับ เดี๋ยวสิหาว่าเขยอีสานบ่สุภาพอีกละ นี่ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องก่อนไว้ก่อนนะครับ เนี่ย บ่ ในนิดเดียว แต่ว่าเนื้อนี่ฟูเต็มเลย แม่ค้าเพิ่นว่าคันอยากให้มันหวานกว่าเนี่ย ถ้าให้มันสุกหมดเนี่ย ให้มันสุกหมดเป็นสีน้ำตาลจั่งซี้ครับ เพิ่นว่ามันสิหวาน นี่ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งก็ได้ครับ ลองฝั่งนี้เบิ่ง ฝั่งที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันสิหวานปานใด แม่นอีหลีครับ หวาน หวานฉ่ำกว่าเรากินหน่วยสีเขียวๆอีกเนี่ย หน่วยสีน้ำตาลจั่งซี้ครับ เนี่ย โอ้ย เหี่ย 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 หลุดมือ นี่ครับ เนี่ย หวานฉ่ำกว่า กรอบ สุดยอด แต่สำหรับส่วนตัวผมเด้อ ผมอยากให้มันมีรสเปรี้ยวรสส้มอีกจักหน่อยหนึ่ง มันสิแซ่บเลย สิแซ่บกว่านี้อยู่ครับ นี่มันมีแต่รสหวาน แล้วก็กรอบ ส่ำนั้นล่ะครับ มีอยู่สองรสส่ำนี้ ได้ความกรอบ ได้ความหวาน ส่ำนั้นครับ เนี่ย พุทรานมสด หรือว่าพุทราช็อคโกแลต ภาษาอีสานเอิ้นบักทันเด้อครับผม ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นบักทันเด้อ เนี่ย ภาคกลางเอิ้นพุทรา พุทรานมสด หรือพุทราช็อกโกแลตนะครับผม กรอบ แซ่บ เพิ่นว่าสีจั่งซี้ หวานฉ่ำ แม่นอยู่เด้อครับ แม่ค้าเพิ่นบ่ได้ตั๋ว หวานฉ่ำกว่าลูกสีเขียวๆครับ แต่ว่ามันบ่เละคือบักทันนั่นทั่วไปบ้านเฮาเด้อ คันเป็นสีน้ำตาลจั่งซี้ มันยังกรอบอยู่นะครับ ยังกรอบ แล้วก็หวานฉ่ำ บ่เละคือจั่งบักทันทั่วไปบ้านเฮาเด้อ ยังกรอบ เอา อีกจักหน่วยกันครับ หน่วยสุดท้ายส่งลาครับ กรอบ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เขยอีสานก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ มากินไอ้บักทันนมสด หรือว่าบักทันช็อกโกแลต ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ซึ่งผมก็เคยกินคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ เด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ